โอ้ย เงาเลยจ้ะ จ้า ผึ้งแดงชีจ้ะ จ้ะ อู้ ดอกงามขนาดจ้ะ งามเลยจ้ะ ขาใหญ่ขนาดจ้ะพี่น้อง มีอยู่สี่ห้าดอกจ้ะ อู้ ดอกใหญ่ขนาดจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ สองดอกจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องสาวออนคนบ้านป่าจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 31 พฤษภาคม 2566 จ้า มื้อนี้ก็ได้เข้าป่าหาเลาะเบิ่งเห็ดคือเก่าจ้า พิกัดมื้อนี้ก็มาป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ก็มาลุ้นมาชมกับสาวออนเบิ่งนะจ้า ว่าสิได้สิหมานบ่จ้า ไปเลยจ้า ดอกแรกแหกหมานในมื้อนี้ก็เป็นเห็ดเผาะหนังจ้า เห็ดเผาะจ้า ดอกหนึ่งจ้า ดอกใหญ่จ้า นี่เห็ดเผาะห่มยางจ้า ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้ะ อู้ อยู่ในนี่สามดอกจ้ะ ดอกเป็นยังน้อยๆอยู่จ้ะ สองดอกจ้ะ อู้ ดอกนี้เพิ่นเน่าจ้ะพี่น้อง ได้ดอกเดียวจ้ะ สองดอกจ้ะ อยู่นี่อีกจ้ะพี่น้อง สองดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ สองดอกจ้ะ โอ้ ยังอ่อนๆ อยู่เด้อพี่น้อง สองดอกจ้ะ อู้ย แต่แม่นงามพี่น้องเอ้ย อู้ ดอกนี้ใหญ่ขนาดจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ อู้ ยังอ่อนๆ อยู่เด้อจ้ะพี่น้องนี่ ดอกหนึ่งจ้ะ ยังอ่อนๆ อยู่จ้ะ สี่ดอกจ้า อยู่นี่ นี่ดอกหนึ่งจ้า ดอกนี้ก็ได้อยู่จ้ะ ดอกงามๆ เลยจ้ะ อยู่ในนี้มีอยู่สี่ห้าดอกจ้ะ อู้ ดอกใหญ่ขนาดจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้ะ ยังอ่อนๆ อยู่จ้ะ ดอกนี้เคลียร์ไปแล้วจ้ะ กำลังแนมเห็น อู้ พี่น้อง งามขนาดจ้ะ ขาวจูนพูนเลยจ้ะ เน่าจ้ะ เห็ดเผิ้งแดงจ้ะ เผิ้งแดงชีออกใหม่จ้ะ ดอกแรกแหกหมาน แดงชีจ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งงามๆ เลยจ้ะ ออกใหม่เด้อจ้ะนี่ ดอกหนึ่งจ้ะ สองดอก ดอกงามขนาดจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ สองดอกจ้ะ อู้ ดอกงามขนาดจ้ะ ฝนตกกำลังเซาเด้อจ้ะนี่ ดอกหนึ่งงามๆเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ จูมงามๆเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ผึ้งแดงชีจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ย ดึงยากขนาดจ้ะพี่น้อง ฝนตกเช้าใหม่ๆจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ หนึ่งจ้ะ อุ้ย ดอกนี้ใหญ่ขนาดจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ย งามขนาดจ้ะพี่น้อง ขาใหญ่ขนาดจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ทีนี้ อุ้ย เป็นเงาเลยจ้ะ
หัวหลุด
หัวหลุดจ่อยพี่น้อง ฝนตกเช้าใหม่จ้ะ ดอกเห็ดก็เลยอยากเมินๆแหน่
โอ้ย หัวหลุด หัวหลุด
งามขนาด ดอกงามอยู่จ้ะ แต่ว่าปวกจะขึ้นเพิ่นแน่จ้ะ แต่ก็งามอยู่จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกน้อยเพิ่นก็หลายอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าถ้าน้อยแฮงก็บ่เอาจ้ะ เอาไว้เก็บมื้ออื่น สวย เอาบ่ดอกนี่ น้อยแฮงบ่
น้อย
น้อยแฮงปิดไว้เนาะ ที่นี่ก็มีจ้ะ สองดอก แต่ว่าเพิ่นน้อยแฮงจ้ะ
บ่ต้องปิดไว้
ดอกงามๆเลยจ้ะ แต่ว่าเพิ่นบ่สมบูรณ์ปานใดจ้ะพี่น้อง ขาน้อยแฮง <laughs> ฝนก็สิตกแล้วจ้ะพี่น้อง ผ้ายางก็บ่ได้เตรียมมาเลยจ้ะมื้อนี้ ว่าแต่ฝนสิบ่ตก เพราะว่าตอนออกมาจากบ้านคือจั่งเพิ่นแจ้งอยู่จ้ะ ฟ้าฮ้องหึมๆ มาแล้วจ้าพี่น้อง ขายาวดีขนาดจ้าพี่น้อง ฝนก็สิตกเด้อจ้าบัดนี้ อุ้ย สองดอกงามๆ เด้อจ้ะ อยู่ในเงาไม้
อุ้ย ขา
ใหญ่ขนาด ตัวนี้อยากใหญ่เต็มที่เลยจ้ะพี่น้อง จักเพิ่นออกแต่ยามใด ได้บ่ คันบ่ได้ก็เอาไว้เป็นเชื้อ ได้นิดหน่อย ขาใหญ่ขนาดจ้ะ ขาใหญ่ดีขนาดจ้ะ
ขายาวค่ะ โอ้ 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 หัวหลุด หัวหลุด หัวหลุด
แบบทะนุถนอมเด้อจ้ะพี่น้อง หัวเพิ่นหลุดไว้ สองดอก อุ้ย งามๆ เลยจ้ะ ขาใหญ่ดีขนาดจ้ะ
เอ้า
ดอกนั่น จักอีหยังกัดเพิ่นจ้ะ แต่ว่าก็ยังได้อยู่ สงสัยแมงกินเพิ่นจ้ะ
หัวมัน
อุ้ย หัวหลุด ดอกนี้สะออนเหยียบไม้ใส่เพิ่นจ้ะ หักเลย แนมบ่เห็น
ดอกน้อย
อยู่เลิกขนาดเนาะ จ้า พ้ออีกแล้วจ้ะ ที่นั่นมีอยู่สามสี่ดอกจ้ะ ฝนก็ตกมาแล้วพี่น้อง
ฝนตกแล้ว ฝน
อีกสามดอกจ้ะ
อ้าว ฝนก็สิมาบ่ฝนเด้อบาดนี้
ฝนก็สิตกเลยเด้อพี่น้อง ผ้ายางก็บ่ได้เตรียมมาจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ งามๆ เลยจ้ะ ดอกนี้พี่น้อง ขาใหญ่ขนาดจ้ะ
อุ้ย ขาใหญ่
ขายาวขนาด อุ้ย พี่น้อง ขาใหญ่ขนาดจ้า มือกล้องเข้าไปบ่ได้เด้อจ้ะ คาหนาม จ้า ดอกหนึ่ง
ป๊าด ขา
ขาใหญ่ขนาด ใหญ่เต็มที่อีกต่างหาก ใส่ละอีกดอกหนึ่ง
อีกดอกหนึ่ง
ใส่ละ เด้อพี่น้อง เห็นอยู่นิดนึงจ้ะ เพราะว่ามือกล้องเข้าบ่ได้จ้ะ คาหนามเนาะจ้ะ
นี่
โอ้ย งามๆเลยจ้ะ จ้ะ ขาใหญ่ขนาดเด้อจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ฝนหย่อยเลยจ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะ ทีนี้อีกสองดอกจ้ะ ดอกนั่นเพิ่นหลุดออกจากขาแล้วจ้ะ
ก็ต้องได้ราคา
นี่เด้ค่ะ สิแม่นแมงบ่งกินเพิ่น เปื่อยเลยเนาะ
มันเป็นเชื้อซะ
ดอกหนึ่งจ้ะ
ฝนก็ตก พอฝนเด้อบาดนี้
ฝนหย่อยเลยเด้อจ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะ ขาใหญ่ขนาดจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ มื้อนี้ก็หมานเห็ดเผาะจ้า เห็ดเผาะหนังจ้ะ ก็หมานเห็ดผึ้งแดงชีนำจ้า มีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องสาวออนคนบ้านป่า ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวออนคนบ้านป่านำแหน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ